ตอนที่ 4 เมื่อความจริงบางส่วนเริ่มเผยออกมาเสียงกระซิบในคืนที่เงียบสงัดยังคงดังต่อเนื่องชบาเริ่มปรากฏตัวให้เห็นบ่อยขึ้นโดยเฉพาะที่บ้านของมิ่งชายหนุ่มในหมู่บ้านที่แทบจะไม่ปรากฏตัวในงานศพของชบาและหายตัวไปจากสายตาของชาวบ้านตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านเริ่มตั้งข้อสังเกตว่ามิ่งดูมีท่าทีแปลกไปเขาไม่ค่อยออกจากบ้านและมักจะหลบหน้าคนอื่นๆเมื่อมีคนพูดถึงชบาบางคนเชื่อว่ามิ่งอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของชบาแต่ไม่มีใครกล้ายืนยันหรือพูดออกมาอย่างเปิดเผยคืนหนึ่งเมื่อเสียงดนตรีของชบาดังขึ้นอีกครั้งชาวบ้านที่อยู่ใกล้บ้านของมิ่งได้ยินเสียงสยองขวัญจากบ้านของเขาเป็นเสียงกรีดร้องของมิ่งที่ดังออกมาจากในบ้านชาวบ้านที่ได้ยินต่างวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจแต่เมื่อมาถึงหน้าบ้านของมิ่งประตูบ้านกลับปิดแน่นและไม่มีใครกล้าเคาะประตูมีบางคนเล่าขานว่าเห็นเงาของหญิงสาวในชุดไทยยืนอยู่หน้าบ้านของมิ่งเธอยืนเงียบๆและหายตัวไปในทันทีที่ชาวบ้านมาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นทำให้ทุกคนต่างหวาดกลัวมากขึ้นไปอีกเช้าวันรุ่งขึ้นมิ่งถูกพบในสภาพหวาดกลัวและซึมเศร้าเขาพูดอะไรไม่ได้เลยและเอาแต่สั่นกลัวชาวบ้านต่างสงสัยว่าเขาอาจได้เห็นหรือได้ยินอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพนี้บางคนเริ่มเชื่อว่ามิ่งอาจรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายของชบาและวิญญาณของชบากำลังตามหาความยุติธรรมยายของชบาได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับมิ่งและเธอรู้สึกว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยเธอตัดสินใจไปหามิ่งและหวังว่าเขาจะสามารถบอกเธอได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชบาในคืนนั้นหลายคืนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ที่ทำให้มิ่งตกอยู่ในสภาพหวาดกลัวชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นว่ามิ่งไม่ปรากฏตัวอีกเลยในหมู่บ้านเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครพบเห็นเขาทั้งกลางวันและกลางคืนทุกคนต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับมิ่งและห่วงว่าเหตุการณ์ลึกลับนี้จะเกี่ยวข้องกับวิญญาณของชบาชาวบ้านเริ่มการค้นหามิ่งทั้งในหมู่บ้านและบริเวณใกล้เคียงพวกเขาเดินผ่านป่ารกและลำธารเล็กๆที่ไหลผ่านหมู่บ้านแต่ไม่พบร่องรอยใดๆของเขาบ้านของมิ่งถูกตรวจสอบหลายครั้งแต่ภายในบ้านกลับดูรกร้างว่างเปล่าราวกับว่าไม่มีใครอาศัยอยู่มาเป็นเวลานานแล้วทุกคนในหมู่บ้านรวมถึงยายของชบาต่างวิตกกังวลและเริ่มเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นผลจากการกระทำของวิญญาณที่ยังคงไม่สงบชาวบ้านบางคนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่ามิ่งอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของชบาและวิญญาณของเธออาจจะเป็นผู้ที่นำพาเขาไปที่ไหนสักแห่งยายของชบาเริ่มรู้สึกว่าความจริงเกี่ยวกับการตายของชบาใกล้จะถูกเปิดเผยแล้วแต่เธอยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปการหายตัวไปของมิ่งทำให้เธอและชาวบ้านต้องค้นหาคำตอบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้คืนหนึ่งขณะที่ยายของชบากำลังนั่งอยู่ในบ้านเพียงลำพังเสียงเพลงที่คุ้นเคยนั้นก็แว่วมาอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นดูชัดเจนขึ้นราวกับว่าชบากำลังพยายามสื่อสารอะไรบางอย่างเสียงเพลงนั้นนำยายออกจากบ้านและเดินไปยังป่าทางตะวันตกของหมู่บ้านยายเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเธอไปถึงต้นไม้ใหญ่ที่อยู่กลางป่าเสียงเพลงหยุดลงทันทีที่ยายมาถึงจุดนั้นและเธอรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่งบางอย่างยายหันไปมองรอบๆและพบว่าบริเวณนี้มีสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นร่องรอยการขุดใหม่ๆอยู่บนพื้นดินหัวใจของยายเต้นแรงเธอรู้สึกถึงความจริงที่ใกล้จะถูกเปิดเผยยายตัดสินใจกลับไปแจ้งชาวบ้านเกี่ยวกับสิ่งที่เธอพบทุกคนต่างมารวมตัวกันที่ต้นไม้นั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นและเริ่มขุดลงไปในดินที่มีร่องรอยแปลกๆ นั้น เมื่อขุดลงไปลึกพอประมาณสิ่งที่ชาวบ้านพบกลับเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดพวกเขาพบศพของมิ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนว่ามิ่งถูกนำตัวมาที่นี่หลังจากหายตัวไปจากหมู่บ้านความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้ทุกคนต่างตกตะลึงและหวาดกลัวยายของชบารู้สึกได้ว่าความยุติธรรมกำลังมาเยือนแต่ก็ยังมีคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบวิญญาณของชบาอาจจะได้สงบลงในที่สุดแต่เธอยังต้องการคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและใครคือผู้ที่รับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของเธอ